รู้ที่ปลายจมูกแล้วก็ลงมาที่ท้องแล้วก็
นี่แหละคือความผิดพลาด
ลองไปใส่
นะ
ศูนย์ศูนย์
แล้วมันก็ไม่ไปไหนมาไหนไปไหน
อ่าอ่า การฝึกลมหายใจนะ
ศูนย์ศูนย์
อ่ะ
เรียกศูนย์หนึ่ง
เราตามสิ
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
ให้ลมยาวก่อน
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งและ
ยา
หมายถึงว่าเอิญเอิญ
ว นะ
ศูนย์ศูนย์เอิญศูนย์หนึ่ง
ยา วหยุดไว้ก่อน
ศูนย์ศูนย์
ยาว ยาว
ศูนย์หนึ่ง
มันจะมีกำลัง เออนะ
บางทีมันเหมือนมันมาดันตรงกระหม่อมนะคะหลวงตา
อ่าถ้ามันมาดันตรงกระหม่อมแสดงว่ามึงเริ่มมีกำลังแล้ว เออเริ่มมึนๆเริ่มตึงๆเออแสดงว่าเริ่ม
อ๋อใช่ค่ะมันจะมืนแล้วก็ตึงเหมือนตรงเนี้ย
ใช
มัน่มามีลมมาดันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้มีแล้วอ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะ อ่าเริ่มมีกำลังนั่นคือกำลังของอ่าสมาธิของสมถะ เราจะรู้สึกว่ามันตึงๆปวดๆเออ
ใช่ ใช่
ยิ่งดูมากทำไมมันจะปวดที่เนี้ยมึงรู้ไหมว่าจิตทำงานที่ไหน คือสมองนี่แหละตรงเนี้ยไม่ใช่หัวใจนะมันจะทำงานอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะทำปฏิกิริยาเลยก็ทำให้เราบางทีตามัวเลยนะ อ่าหัวจะตึงๆเออแสดงว่ามึงเริ่มแล้ว อ่ะถ้ามูมากๆไปเนี่ยมึงจะลืมตาไม่ค่อยได้หรอก <laughs> อยากหลับตา นะเออเริ่มมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นแล้วมึงดูต่อไปล่ะ ความคิดจะหยุด
โทรศัพท์เณรหรือโทรศัพท์
เออ นะ
ไหน
รับประกันเลย
ใครครับ
อ่าและยะยิ่งมันแผ่ไปทั้งตัวมึงทีเนี้ย
มันดังเหรอ
ไอ้กำลังตัวเนี้ยมันจะแผ่ลงไปทั้งตัวเลย
ดังเหมือนตาลงเทพนะ
อ่า
ใช่ไหม
โทรศัพท์ใครไม่รู้
อ่าถ้ามันแผ่ไปถึงตัวแล้ว
อ๋อได้แล้วเจอแล้ว
นะ มึงจะมีกำลังมาก มึงจะไม่รู้สึกเจ็บปวด มึงจะนั่งได้นาน อ่านี่มันเริ่มมียาชาแล้วทีนี้เราจะปกติปกติว่า อารมณ์ทางเพศก็จะไม่ค่อยมีแล้วทีนี้
คือเราก็ปล่อยให้มันดันอยู่อย่างนั้นแหละคะหลวงตา
ไอ้มันดันอยู่อย่างนั้นอ่ายิ่งให้มันหนักเข้าไปหนักเข้าไป อ่านะ
เอ่อถ้าอย่างนั้นไม่ว่าอาการอะไรจะเกิดขึ้น
ทำไม เสียงนี้แล้วหายไปไหน
ให้อยู่กับลม
อยู่กับลม
เออพวกนี้จะแผ่ออกไปเรื่อยๆ
คือ
อืมเห็นแสง
หน้าอกก็จะแน่นแล้วทีนี้เริ่มแน่นแล้วอ่าข้างหลังนี่จะขยายเป็นแผ่นเลยร้อนๆ
ไม่เป็นเบิด
ว่าเริ่มมีกำลังแล้ว
เบิด เลย
กลางคืนเนี่ยถ้าหนักเข้าหนักเข้านานเข้าเนี่ยเอามือไปจับกลางคืนเนี่ยจะเป็นแปะแปะเป็นประกายไฟเลย
เหมือนเหมือนไฟฟ้าสถิตเลยค่ะ
อ่า นะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ค่ะ
อ่านะ มันจะแผ่ไปทุกอนู นะ
แล้วถ้าขอโอกาสค่ะแล้วถ้าพอดีเมื่อสักอาทิตย์ก่อนฝันฝันว่าเข้าลิฟต์แล้วมันตกลิฟต์พอระหว่างที่ในฝันมันตกลิฟต์อะจิตมันกลับมารู้ที่ลมหายใจอะค่ะ ตาถ้าอย่างนั้นนะมันมันเราปฏิบัติมาจนมันเป็นอัตโนมัติแล้วหรือยังอะคะ
เออ
ใช่ใช่ใช่กูว่ามึงก็แน่ใจละกูเริ่มแน่ใจแล้วก็มึงว่า
ได้ได้
เริ่มแน่ใจแล้วว่ามึงเริ่มแต่ว่ามันยังไม่เสถียรเท่าไหร่เออแต่เริ่มเข้าสู่ออโต้แล้ว
ใช่ใช่
เออ
ก็แบบว่า
แล้วว่า
มา
ก็ชวนน้องบอกว่ากราบหลวงตาคือแบบว่าอยากรู้ว่า
มาใช่ใช่
มัน
ถ้าเข้าออโต้เนี่ยแม้แต่โสดาบันหรือสกิทาเนี่ยมันจะยังไม่เสถียรแต่รู้สึกเข้าออโต้ตั้งแต่
ไม่ได้บ่ายสอง
โสดาบันแหละ นะ อาจจะว่ากระท่อนกระแท่นอยู่ <laughs> แต่ถ้าเขาอนาคามีเนี่ยไม่มีเลยทีเนี้ยไม่กระท่อนกระแท่นเลย
อ๋อ
อ่าอนาคามีจะทิ้งลมไม่ได้เลย เป็นอานาปานสัญญาโดยสมบูรณ์และสมาธิจะเป็นอนันตริยสมาธิก็คือตัวนี้ นะต่อไปมึงไม่ต้องทำสมาธิเลย มันจะไม่ได้เข้าได้ออกแล้วมันจะเป็นอยู่ทั้งวันทั้งคืน <laughs> นะจนเข้าไปสู่อาถึงอรหัตผลเนี่ย แทบแยกไม่ออกเลยทีเนี้ยระหว่างอนาคามีกันนะ เพราะเราไม่มีกามไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เรายังเปรียบเทียบอยู่เรายังสงสัยตัวเองอยู่ เออนั่นคืออนาคามี <laughs> นะแต่ถ้าอรหัตผลแล้วมึงก็จะไม่ถามใครอีกเด็ดขาด มา
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ามาถูกทางแล้วทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าล้านเปอร์เซ็นต์ กูเอาชีวิตน้อยๆกูเนี่ยเป็นประกันเลย <laughs> ฮะเออ